สวัสดีครับ มาดูการทำงานของบอร์ด Super Smart Board นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่มี CPU 2 ตัวคือ Heltec LoRa แล้วก็ตัว Mega นะครับ เหตุที่เราใช้ตัว Heltec LoRa ประสงค์ที่จะให้มันทำงาน ได้ทั้งโหมด Wi-Fi แล้วก็ LoRa ในการส่งระยะทางไกลนะครับ แล้วก็เหตุที่ต้องใช้ Mega เพราะว่าเป็นบอร์ดที่มี Input Output นี่มากเยอะนะครับ แล้วก็มี Memory ที่มากเพียงพอที่เราจะเขียนโปรแกรมให้มีความ ครอบคลุมนะครับ ตอบโจทย์ที่ยากๆได้นะครับ มาดูผลการทำงานกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นเป็น Data 1 Temp 10 นะฮะ อันนี้ก็คือเป็น ช่วงจังหวะที่ตัวบอร์ด Heltec กำลังร้องขอข้อมูลไปยัง บอร์ด Mega นะครับ แล้วก็บอร์ด Mega ก็จะตอบข้อมูลมาตามคำถามเช่น ต้องการ Data ที่ 1 ต้องการ Data ที่ 2 ต้องการ Data ที่ 3 ก็ส่งกลับมานะครับ ซึ่งตอนนี้เองก็ได้ตั้งให้ส่งข้อมูลด้วยกันทั้งหมด 6 ชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็พร้อมกันนั้น Heltec ก็จะส่งคำสั่ง ที่ไปสแกนมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับว่า รีเลย์เบอร์ 6 7 8 9 10 นั้นควรจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ส่งผ่านไปที่Mega นะครับขณะเดียวกัน Mega เองก็ เอาผลของ status ของรีเลย์นะครับ มาสั่งการสั่งทำงาน รีเลย์หมายเลขที่ 5 6 7 8 9 เป็นต้นไปนะครับสำหรับรีเลย์หมายเลข1ถึง4นั้นเราจะเก็บไว้ เป็นรีเลย์ที่ควบคุมด้วยการทำงานของ Mega เองนะครับ รอสักครู่นะครับในการส่งข้อมูลด้วย Serial นั้นก็ใช้เวลากันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้ถือว่ายาวนานนะครับ แล้วก็ เป็นการ กำหนดช่วงเวลาในการส่งข้อมูลที่ดีด้วย ก็คือบอร์ดนี้จะส่งข้อมูลขึ้นสู่ เซิร์ฟเวอร์ประมาณทุกๆ 2 นาทีนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ในแง่ของการควบคุมเองระยะเวลาเหล่านั้นก็ถือว่ายังรอกันได้นะครับ Data ที่ 5 ระหว่างรอนะครับ ก็ไปดูเรื่องราวของโปรแกรมสักนิดหนึ่งนะครับ ก็โปรแกรม ก็มี ตัว Library นะฮะ Software Serial ที่ใช้ในการคุยระหว่างบอร์ด มี Wire นะครับในการส่งข้อมูล ในการสื่อสารข้อมูลพวก I2C นะครับ แล้วก็เรื่องจอนะครับ อันนี้ยังเก็บไว้ใช้งานยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมี Library ของ Heltec LoRa นะครับ ที่ยังคง เป็น LoRa Mode ยังใช้งานใช้การได้นะครับ โอเค แล้วก็ นะมี ในการส่ง 485 นี่ก็ยังคงไว้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เองเป็นส่วนที่ของการส่ง อะไรเอ่ย อ๋อนี่โทษนะฮะนี่เป็น 485 อยู่ แล้วก็มาดูในการส่ง serial นะครับ เป็นการ ตรวจสอบนะฮะระยะเวลาแล้วก็วนไปนะครับในการส่ง Data 1 นะครับ ส่ง D1 นะครับเป็นคำถามออกไป แล้วก็รอรับคำตอบนะครับ ถ้าหากไม่เจอนะครับ ก็ออกนะครับ แล้วก็ Data กำหนดให้เป็น0นะครับ พอวนไปอย่างนี้จนกระทั่งครบแล้วแล้วก็จนมาถึง ตัว ในการส่ง command นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ บรรทัดนี้นะครับ ที่จะส่ง command R5 slave นะฮะซึ่งเป็นค่าซึ่งจะเปลี่ยนไปนะครับ จะเปลี่ยนไปตามผลของการอ่านสถานะที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นี่คือตัวสิ่งที่เราอ่าน ในโหมดของ JSON กลับเข้ามานะครับ โอเค command ที่ 5 command ที่ 6 relay 6 relay 7 ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ ฝั่งบอร์ดตัวนี้นะครับ เมื่อมีการอ่าน รีเลย์มานะครับ เช่นสมมุติว่า command slave ของเบอร์ 9 นะครับ ซึ่งได้มาจากค่าในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น 91 นะครับ 91 ก็คือรีเลย์9สถานะ 1 on ก็กำหนดให้รีเลย์เบอร์ 9 สถานะ on นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงาน ใน loop การ control เรื่องของรีเลย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังมาที่ loop ใหม่แล้วนะครับ loop ใหม่ สำหรับการปรับตั้งเวลาของ การควบคุมนะครับ ก็สามารถไปได้ที่ระบบหลังบ้านนะครับ เราตั้งเวลาตั้งค่า High Low ขณะเดียวกันก็สามารถ ที่จะทำงานจากแอปพลิเคชันได้ด้วยครับ โอเคครับ ก็เป็นการทำงานของ Superboard นะฮะที่จะสามารถประยุกต์ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ได้อย่างมากมาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ